นี่ค่ะ พามาเที่ยวเมืองสตอกโฮล์มเมืองสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้เฮอร์โคลิจ้ะ นี่ค่ะ ตลาดเห็ดค่ะสวัสดีค่ะ ตลาดเห็ด ตลาดเห็ด มากับพี่เจี๊ยบคนสวย มากับพี่เจี๊ยบคนสวยค่ะ เดินกลับแล้วค่ะ เห็นว่า นี่ถนนคนเดิน พากันมาเดิน พากันมาเดิน เห็นว่าค่ะ ถนนคนเดิน เมืองอันนี้ไปปลูกต้นไม้บ้านเฮาก็สิดีเนาะพี่น้อง ถ้ามาเที่ยวเมืองหลวงสตอกโฮล์ม เห็นว่าค่ะ นี่ค่ะ สตอกโฮล์มตอนกลางคืน สวยมากอ่ะนั่งพี่เจี๊ยบนั่ง <laughs> นั่งพักเหนื่อย <laughs> เห็นป่ะค่ะ ซอยเขาเจ้ากันย่างน้ำมันนี่ ถนนคนเดินพี่น้องเอ้ย เบิ่งรถเซาพี่น้องจอดเต็มอยู่รถเซา เบิ่งไงจอดสุดซอยเอารถ เห็นป่ะค่ะน่าเห็นป่ะเขาสิมาเซาหรอกแลน
Lite armeringsjärn.
นี่เห็นป่ะ นี่ตรงนี้ก็เยอะแยะเลยรถเช่า นี่จอดทิ้งทั่วทีบทั่วแดน ไปที่จอดรถค่ะ ไปเดิน ไปที่จอดรถเหมือนเดิมค่ะ โน่นค่ะ ที่จอดรถค่ะ ที่จอดรถแพงคือยังไงค่ะ ที่จอดรถแพงคือยังไงค่ะ นี่ที่จอดรถค่ะ อ้าวไปยืนแอคท่าอยู่นั่นทำไมไป นี่จอดรถอยู่ข้างนี้แพงกับแพงพี่น้อง ร้านน้ำพุนี่มองจอดรถงามเพิ่น โอ้สวยมากค่ะ